เนี่ย เฮาใส่เป็นปลาค่อนี่
เอาใหม่เนาะ
คือหญ้าหลายแท้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีโตโน่
สบายลุง
สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เช้าสวยพี่น้องเอ้ย 9 โมงแล้วไปจังนี่เนาะ พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ปูหงใส่เบ็ดบ่จังโน่น่ะ ฮะ ใส่เหยื่อลอยได้น่ะ
ยังอีพำบ่
จักอิหยังโตโน่เอิ้น ฮะ แหน่บ่
ต้นอันนั้นนี่ นี่ มันมาแต่ไส
อันต้นผักแว่น
ปะกะลัง ต้นปะกะลัง
มันก็แปลกบ่ได้
หอมคือผักแว่นนี่ได้ไหมลอย
อันนี้นี่
อ้าว เจ้าย่องเบิ่ง ย่องยอดมันน่ะ นาผู้อื่นก็บ่มีได้ มีแต่นาเรานี่
เฮ็ดมาดู
อ๋อ
ลองเบิ่ง ย่องก่อนได้
มื้อนี้บ่ได้ไป
ไปหยังก่อน
หาเห็ดซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปโตโน่
เด้ครับ
มันหยัง
หอย
หอย เออ
มันหวางมือครับตัว
โอ้ย อย่าระวังเด้โตโน่เอ้ย
บีบพี่น้อง
บีบไปยัง
เรายังไม่แพ้
เออ เดี๋ยวเราใส่เบ็ดปลาซะเนาะ หายามโต่งยามต้อนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามต้อนยามลี ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย แต่วานนี่บ่ได้ยาม บ่ได้ยามมืดมื้อเลยวานนี่ จะว่าปลาเน่าเบิดแล้วบ่จัก
อันนี้ข้าวเฮาเด้อพี่น้อง
ข้าวแม่มินนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย ปีหน้านี่เปลี่ยนพันธุ์ใหม่เด้เนี่ย กำลังออกพี่น้องเอ้ย งามอีหลีหลอ
ย่างตรงเลยบ่
บ่ได้ อ้อมอ้อมอ้อม มันหนาม โตโน่สิเหยียบหนาม
เฮ้ย เฮาสิย่างโต
ฮะ ไปไปย่างเนาะ อามินไป มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย สิหมานหรือบ่หมาน ปลาสิบืนหรือบ่บืนมื้อนี้ จะหมานไหม โอ้ ออกพร้อมกันงามเลยเนาะ ฮวงดำเบิดเลยพี่น้องเอ้ย บ่เคยหลานคันแดดนี่อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ โตโน่เตรียมไปเกี่ยวซอยลาวโลด โตโน่เอ้ย
ไปสวน สวน
สวนน้อง
เกี่ยวนะมันบ่ได้นะ
สวนปีซ่านำเด้อ
โน่น้อยนำ
<laughs> สวนโตโน่น้อยนำเด้อ ไปเป็นหมู่กัน
เกี่ยวมันบ่ยากคือดำเนาะ
แม่นเฮาไว้เด้ดอกเกี่ยวข้าว ปาดหญ้าลูกชายเต็มคันนองเรา เราบ่ตัดไปให้งัวเรา งัวเราบ่อึดหญ้ากินบ่
บ่ถือ
เดี๋ยวเบิ่งอยู่ตัวเนาะ สั่นลงเบิ่งดู มีอยู่บ่ หอยได้แต่เก่าหอยถืก ขนาดได้หอยนะ
โอ้
<laughs> บักหอยยังวะ บักหอยนะ โอ้ยหลาย
มันเถอะ
มันบักหอย
มันก็บ่ขี้คร้านเก็บ
ออกใส่คู่แล้ว
มีปลาอยู่ครับ มีแต่หอยนะ โว้ย
นี่ปลามันออกเบิดนี่
มันขาดบ่
นี่
อ้าว อิหยังไปประจอมัน
พี่
เอี้ยนเข้าบ่จัก ฮะ บ่แม่นเอี้ยนเข้าบ่
อันเนี้ย
เอาใส่เอาหอยเนาะนี่ <laughs> อุ้ย ปลาจักโตแล้วเอ้ย
เดี๋ยว ฮะ ซอยอยู่
อุ้ย พี่น้องเอ้ย
พี่ พี่
โอ้ย มันขาดใช่ไหมแม่ลอย
นี่
เอาแนวหยิบไหม เอาแนวด้น
ไปตำสมุง
เอาแนวด้นไว้ เอาหยังเด้ด้นไว้นี่
ให้ละเสือกเลย
เออ ผูกไว้เด้อ มันบ่ถือ คันมันถือมันก็ยังอยู่ดอก บ่ลงเนาะ
ฝนบ่ตกเด้
ฝนบ่ตก มีแต่หมากหอยอ้อยต้อยพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งน้อยตัวหนึ่งก็บ่มี เอาปกไว้นะ
ไปหม่องที่สอง
ไปบอนที่สองบัดนี้ ย่างมา ย่างมา แดดแจ่มแจ้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อยากให้แดดอยู่
ตำคามบ่เนาะมื้อนี้
โอ้ เจ้าแห้งคักแหละ แดดแดดเลย
อย่าดอนตามบ้าน โอ้ย ยังกินอยู่เนาะเอ้ย
แซ่บกันแล้ว
ห่วงมัน
ไปเบิ่งมันอื่นแล้วอีกว่า เบิ่งฝนลอยองลุง
<laughs> เออ ลอยองลงมาอีกแล้วจักว่า
ไว้แล้วมันออกได้หอดเลย
งาม
โอ้ งามกว่าเฮาอีกเด้
งามบ่ตัวโน้นซ้ำนะ เออ
แทบกันเล็กก็ทำไปหน่อย
กับไผก็
มันต้องชุบเลย
กับของไผก็
มันจะต้อง
ยาดอน เออ โอ้ย เราหนากว่า ความสูงน่ะสิซ้ำกันอยู่ แต่ของเราหนากว่า
คือว่าดำห่างดำที่อยู่เรากัน ด้าคือกัน
มันงามเด้ มันก็เลยหนา
ก็ใส่ลาย
ฮะ เขาใส่หลาย
โอ้ย
แน่นอนบ่
คุ้มใส่ ตั้งแต่ก่อนละ เฮาก็เล่น
ล็อกหัวก่อนพี่น้องเอ้ย แม่นควายเพิ่นออกกินข้าว โอ้ ควายน้อย
นี่แหละ เห็นคนเดียวกัน ใช่ที่ลงอยู่เอาได้
ตัวใส่ในหัวเลย
ปลาดุกเลย
ถือปลาดุกตุ้มๆ อยู่
เอาเจอ
ไปพี่น้องเอ้ย อะไรคือบ่กินหญ้าเนี่ย โอ้ย เกี่ยวมาให้เนี่ย ยังหลายบ่เนาะ มึงดูนี่ เกี่ยวมาให้มันบ่กินจ้ำนี่ ถิ่มอะยะอยู่ คือว่าหุ่มพึกใช่ตอนข่อยอันเกี่ยวถิ่มออกมาทำอิฐนะ มาแล้วพอกินบ่เบิด
มันใครสั่งเลย
บ่ ปลดแล้ว
พิสูจน์เบิ่งก่อนเนาะมึงนะ กูก็บอกพิสูจน์แล้วกูก็
แตงงามเลย หมากแตงข่อย มื้อนะใส่ฝุ่น หญ้าปลูกให้ แต่เฮาเป็นผู้คั่วพี่น้องเอ้ย ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้ ใบมันอันนี้ข่อยลิออก
คั่วก็มีบ่
มีคั่วสี่อัน สี่เหงา
ข้างคักแล้ว
โอ้ย คัก ข้างๆ มันนะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย พอเริ่มเป็นดอกแล้วได เริ่มใส่ดอกแล้ว โอ้ย น้ำมันหลายมื้อนั่นนะ จนล้นมาเทิงพี่
กลางน้ำ มันอยู่ในน้ำ
โอ้โห อันนี้ก็น้ำมันนี่จะเต็มเนี่ย ปาดพี่น้องเอ้ยโห
อายุมันก็ออกข้างล่าง
งัวก็เกี่ยวหญ้าให้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ กินเฟืองนำแน่ กินหญ้าแน่ กินเฟืองแน่ แล้วก็ออกเล็มหญ้าอยู่นอกแน่ แต่ละมื้อ
คือผูกอะ
บ่ได้ผูกเด้ คันเราของเองนะว่าบ่ฮู้ บ่ได้ผูกเด้ ปล่อยให้เช้านะ
บ่นำนี่ฮู้ได้
เออ
ของไผ
ลูกอีขาวเจ้าหั่นละ
เออ เพราะมันจังฮู้ ตัวหางดอกของหญ้า สองโซน
มุมได้แถวของไผ
หญ้าน่ะแตกแนวเราสองโซน มามุมของเองเฮ้ย
มุมของอามิน ไปยัง
เออ
พันน้อย
ลงทานอันนี้ ลงทาน
ดีดีเด้ ดูดิ มักอันนี้
มุมอันนี้
หมักมุม
ไป
ของเองยังวะ
<laughs>
เอาเองบ่นี่ ยามมือโต
ยามตัวโน้ยาม
เป็นยามอะไรได้กัน ฮะ
ใช้ยามเบิ้งยามเบิ้ง มียังเฮ้ย
มันเหียต่อ
อันเนี้ย
อันเนี้ยบ่
อืม
โอ้
มาแล้ว
หมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว
ไปครับ
โอ้ ป่ายังตัวโน้
ตัวใหญ่ก็มี
โอ้เอาหัวกระสิบ
เออเฮ้ย ลงไปยังอะไรลงมาน่ะ
ทะลุ
เทใส่เบิ้งเทใส่เบิ้ง
หมอน้องมันนี่อะไร
มันเหี่ยได้มันเหี่ยได้โอ้งัวกับพ่องัวพี่น้องเอ้ย
เอาอีกเอาอีกมันบ่ถึง
ยกเข่าอีกยกเข่า <laughs> ผู้ยามโต่งกันเลยพี่น้องเอ้ย
เขาย้อนสีตรงไง
<laughs> ขนำหลายตรงใหญ่เนี่ยโอ้ยพอแห้งแหละ
กุ้งก็มีเลย
มีกุ้งน้ำบ่
จุได้เลย
โอ้มาแล้วบัดนี้
ใช่อันนี้อ๋อเป็ดไปแล้ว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 
ไป
<laughs> สองตัวบ่ได้ไปนะ เบิ้ง
มาแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ ได้การอยู่ได้การอยู่
ลงใจเลย
คิดว่าสิแล้วเดี๋ยวฉันดอก
มันดีฮะ มันพอดีแม่นบ่
ตัวใหญ่อยู่ได้พี่น้องเนี่ย พอได้ปนได้แจวอยู่ เล็กโตเนี่ย2 4 6บ่
นี่น้ำขึ้นมาหอดพี่ ผักอีดี น้ำตะตะฉันสิแล้ว
หมานอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เจ็บอยู่นั่นน่ะไปลงอีเด้อคันบ่เจ็บ
ใช่ ตรงนะ
มัน
เอาหัวก็มาเบิ่งชบลบอยู่ไป
มีแต่เปล่าน้อย
มีแต่งัวน้อยพี่น้องเอ้ย
จะเทิกเนาะ
โอ้หมอยังโท
ลงพุงแท้นี่นะ <laughs> ขี้โพขนาด
หมอขาวนะ
ทั้งหมอขาวหมอมุมเลยเนี่ย หมอดำนะบ่ขี้โพหมอน่ะนะงัวกลม แม่เพิ่นน่ะคือสีทองอยู่พี่น้องเนี่ย นี่เนี่ย หน้าสีทองอยู่เนี่ยกับหมอแดงน้อยหั่น หมอขาวนี่ยังบ่ท้องเลยลูกยัง กินนมตวดๆอยู่
หมอนี่ลูกหมอยังก็
มะนาว
น้ำใช่
เออเนาะลืม
น้ำคาคอเด้
ไป
กลับบ่ปะเนี่ย
ครับ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปงไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มันๆอยู่พอได้
คน
ป่นพอได้ต้มได้แจ่วอยู่พี่น้องเนาะ
คือว่าบ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้สำบายด
ไปพี่น้องเมื่อ
ี